สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ เป็นเช้าที่อากาศเย็นมากเลยนะคะ ตามหลังรถ ก็ หมอกกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ หมอกก็กลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ แม้แต่หลังคาบ้านนะคะ แม้แต่หลังคาบ้านนะคะ ก็ยังเป็นสีขาวเหมือนกับใครเอาสีขาวไปพ่นบนหลังคานะคะ เป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ แต่ละหลังนะคะ แต่มันไม่ใช่หิมะนะคะ มันเป็น เอ่อ น้ำแข็งค่ะ เป็นน้ำแข็งที่หนาวเกาะติดนะคะ ติดแน่นเลยนะคะ เกาะติดแน่นนะคะ ถ้าไปขูดออกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อ่า เป็นการที่ เอ่อ ที่ว่าหิมะ มันก็เป็น โอ้ ฝรั่งเขาจะเรียกว่า Baby Ice <laughs> ฉันว่าฝรั่งเรียกนะ Baby Ice <laughs> เพราะว่ามันออกมาในลักษณะแบบนี้เลย แม้แต่หลังคาบ้านนะคะ โอ้ยหนาวพูดไปพูดมาก็หนาว <laughs> ดูสิ ดูกระจก กระจกด้านหน้ารถนะคะ จะไปนี่จะจะต้องเช็ดก็ไม่ออกนะคะ เช็ดก็ไม่ออก จะต้องใช้น้ำ เฮ้ยหนาว ใช้น้ำ อืม ราดในที่ต่างๆนะคะ โอ้ย หนาวจริงๆ โอ้สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะหนาวมาก โอเคค่ะ